สำหรับคลิปนี้นะคะ ขวัญจะสอนแต่งภาพไล่สีข้อความแบบนี้นะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกเนี่ยเราเข้าแอป iBit ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะกดมาที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเปิดกระดาษขึ้นมาก่อนค่ะ ขนาดกระดาษที่เราใช้นะคะ จะเป็นอัตราส่วนใดก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ของแต่ละคนเลยนะ แต่ขวัญจะใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ โทรศัพท์มือถือค่ะ ให้ไปที่ปุ่มบวกที่อยู่มุมซ้ายด้านล่าง กดไป 1 ทีจะเด้งหน้าต่างผ้าใบใหม่แบบนี้ขึ้นมาให้แบบเดียวกันเลย จากนั้นให้เลือกขนาดกระดาษได้เลยค่ะ ขวัญใช้ 1 ต่อ 1 2048คูณ2048 ถ้าของใครไม่ขึ้นแบบนี้จิ้มไปที่สามเหลี่ยมด้านหลัง แล้วมันจะขึ้นขนาดให้เราเลือกนะคะ ก็กดเลือกได้เลย เมื่อได้กระดาษมาแล้วนะคะ ขั้นแรกเลยเราจะต้องทำการย่อกระดาษให้เราเห็นขอบทั้ง 4 ด้านแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่แถบเครื่องมือค่ะ โทรศัพท์มือถือแถบเครื่องมือจะอยู่ที่ตรงรูปแปรงตรงนี้นะคะ พอจิ้มไป 1 ทีเนี่ยมันจะเด้งแถบเครื่องมือขึ้นมาให้นะคะ จากนั้นกดไปที่ตรงรูปตัวทีในแถบเครื่องมือค่ะ แล้วจิ้มลงบนกระดาษเปล่าๆ1ที กดไปที่คำว่าเพิ่มข้อความค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อความใส่ลงไปอันนี้อาจจะยังมองเห็นไม่ชัดนะ เราก็จะมาปรับแต่งข้อความ บางคนก็จะเป็นสีดำบ้าง สีที่เราค้างการทำงานล่าสุดอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เราไปที่ฟอนต์ได้เลยค่ะ เราก็ไปเลือกหาฟอนต์ที่เราจะเอามาใช้งานนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ฟอนต์ลายมือน่ารักน่ารักเนี่ย จริงๆมันมีขายอยู่ตามเพจ Facebook หรือตามกลุ่มตามกลุ่มตาม IG ต่างๆนะ ลองเข้าไปค้นหาดูได้ ลองพิมพ์ค้นหาว่าฟอนต์ลายมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคนทำมาขายเยอะแยะมากมาย เราลองเลือกใช้ดู ซึ่งพวกนี้ค่ะเราจะมีราคาที่มันเป็นใช้ส่วนตัวกับเชิงพาณิชย์ ซึ่งราคาเชิงพาณิชย์ก็ไม่ได้แรงนะคะ ราคาอยู่แค่หลักร้อยต้นๆนะคะ หรือช่วงไหนที่มีโปรโมชั่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะลองเข้าไปสอบถามกับทางเพจหรือทางผู้ขายเขาได้โดยตรงเลยนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ขวัญก็จะเป็นฟอนต์ที่ซื้อมาจากทางเพจนี่แหละนะคะ ก็เราดูว่าเราชอบฟอนต์สไตล์ของคนไหน อย่างของขวัญน่ะชอบฟอนต์สไตล์ของคนเนี้ยก็จะมีแต่เห็นไหมคะ ปังขึ้นนำหน้านะคะ หรือถ้าใครชอบฟอนต์ของแนว Image ก็จะไปจะเป็นฟอนต์ im ขึ้นนำหน้า ก็ลองดูว่าเราชอบสไตล์ไหนเนาะ อันนี้นะคะฟอนต์ที่ขวัญจะเลือกใช้จะเป็นฟอนต์ปังดอลลี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ จะเป็นตัวกลมๆเหมาะกับงานสายแบบว่าIG นะคะ ใครที่แบบลายมือไม่สวยเลยก็แนะนำลองไปเลือกดูนะคะ ถัดไปเราก็จะมาปรับขนาดกันค่ะ ก็ดูว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ต้องมาปรับขนาดที่ตรงนี้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นการเพิ่มข้อความนะคะ แล้วก็มาที่รูปแบบค่ะ มาเปลี่ยนอักขระตรงสีเนี่ยเป็นสีที่เราต้องการ เมื่อกี้ขวัญเป็นสีขาว พอขวัญกดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เดี๋ยวขวัญจะขอใช้สีเหลืองๆแบบนี้ละกันเนาะ จากนั้นค่ะก็มาที่ตรงเส้นขอบตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกสีเส้นขอบได้เลย ใครจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะยังไม่เลือกก็ได้ แต่ขวัญจะทำให้ดู2แบบ ก็คือเลือกสีเส้นขอบจากตรงนี้ก่อนนะคะ ก็กดเลือกสีได้เลย อันนี้ขวัญจะใช้สีดำนะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาเปิดเส้นขอบตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปตัว A ปรับตรงนี้ขึ้นไปค่ะ 1 2 3 ไล่ไปเลย อยากได้หนาๆก็เพิ่มหนาๆ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าหนามากเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะ ขวัญก็จะใช้สักประมาณ2ละกันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นค่ะ ก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ได้ step แรกแล้วนะคะ step ที่2ค่ะ ขวัญจะไประบายสีข้างในให้มันดูมีมิตินะคะ ให้มันดูแบบว่าไล่โทนสีไปเนาะ เราก็ไปที่ layer นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ตัวเพิ่ม layer ค่ะ เอา layer เปล่านะคะ มาวางไว้ด้านบน layer รูปตัว T หรือ layer ข้อความของเราแบบนี้นะ อันนี้คือ layer รูปตัว T หรือ layer ข้อความนะคะ มันจะมีตัว T บอกอยู่ อันนี้คือ layer เปล่า จากนั้นให้ไปที่คทาวิเศษค่ะ อยู่ที่ layer เปล่าแล้วมาที่คทาวิเศษ จิ้มเลือกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะเจอคทาวิเศษอันที่2 จิ้มไปปุ๊บ ถ้าโทรศัพท์มือถือมันอาจจะเล็กมากๆเนี่ยก็ซูมเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะ แล้วก็จิ้มลงไปค่ะ ให้มันขึ้นเส้นปะนะคะ แบบนี้ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานะคะไปเปลี่ยนเครื่องมือเป็นแปรงสีค่ะ เลือกแปรงสีตรงนี้มาเลยนะ แล้วก็เลือกแปรงที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นแปรงที่มันหัวฟุ้งๆหน่อย อาจจะเป็น airbrush สี่เหลี่ยมคางหมู 60% 40% 20% หรือว่าเป็น airbrush ธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เราชอบระดับความฟุ้งประมาณไหน แต่ขวัญจะใช้ airbrush สี่เหลี่ยมคางหมู 60% นะคะ ถัดไปเราก็ไปเลือกสีค่ะ เราจะเอาสีอะไรที่เอาจะเอามาวาดความฟุ้งตรงนี้ ขวัญจะไปเอาสีส้มมานะคะ ก็เลือกมาปุ๊บ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือตรงนี้มันจะเป็น2แถว แถวบนนะคะ มันจะเป็นขนาดของหัวแปรงค่ะ สังเกตเวลาเราปรับนะ หัวแปรงมันจะเล็กใหญ่เล็กใหญ่ประมาณนี้นะ ส่วนฝั่งนี้มันเป็นขนาดของความตัวสีนะ เวลาที่เราระบายลงไป ตรงนี้เพื่อความสม่ำเสมอของสีให้ปรับให้เป็น 100% เต็มนะคะ แล้วก็ลาก ลองระบายลง อ๋อตรงนี้อ่ะ เป็นแปรงสีนะ ถ้ามันระบายไม่ขึ้นบางทีเนี่ยมันอาจจะมาเด้งอยู่ในแถบยางลบ ถ้ามันมีขีดตรงสีแบบนี้แปลว่ามันค้างอยู่เครื่องมือยางลบนะคะ มันทำไม่ได้นะ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นแปรงสีก่อน แล้วก็ระบายลงไป ระบายไปพื้นที่ข้างนอกก็ได้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะไม่กินพื้นที่ในส่วนมันจะไม่เลอะข้างนอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเลือกเฉพาะส่วนที่เราจะระบายลงไปแล้วนะคะ นี่เราก็ปรับสีได้เลย จะเป็นเข้มจะเป็นอ่อนนะคะ เราก็ระบายลงไปตามที่เรานะคะ ต้องการได้เลย อยากจะเน้นโทนสีประมาณไหนนะคะ ให้ฐานมันแบบข้างล่างมันจะเป็นส้มประมาณไหน ก็แล้วแต่เราได้เลย หรือจะลงเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไล่เฉดสีนะคะ เราจะไล่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับไอเดียแล้วก็ความต้องการของเราได้เลยนะ ถัดไปค่ะ เราจะเอาเส้นประออก เมื่อเรานะคะระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ตรงสี่เหลี่ยมปะๆด้านบนตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกคำว่าลบพื้นที่ที่เลือกค่ะ เส้นประก็จะหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ชิ้นงานที่มันมีลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราไปที่ layer อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ไปเพิ่ม layer เปล่าขึ้นมา เอา layer เปล่าไว้ด้านบนสุดแบบนี้นะคะ ด้านบนสุดของตัว layer ที่เราแรงเงาอันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่แปรงสี แล้วขวัญจะกลับไปใช้แปรงที่ชื่อว่าปากกา marker วงเล็บแบบแข็งค่ะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปากกา marker แบบแข็ง เลื่อนหาดูในหน้าพื้นฐานก็ได้นะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะใช้สี ขวัญจะเลือกใช้สีขาวนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเงาสะท้อน เป็นเส้นๆสีขาวๆนะคะ ก็ปรับหัวแปรงให้มันเล็กลงมา แล้วเราก็ถ้ามันไม่ถนัดก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ลาก เห็นไหม เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ลากไปได้เลยนะคะ จะเอาไว้บนบ้างล่างบ้างนะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับความสะดวกเลย โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม เราก็จะได้ภาพมองไกลๆ แล้วมันก็จะดูแบบดูสวยงามนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเส้นขอบแดงๆให้กับตรงนี้หน่อยค่ะ ก็ไปที่ layer เหมือนเดิม เพิ่ม layer เปล่าขึ้นมา แต่ทีนี้ layer เปล่าที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ให้เราลากลงมาไว้ด้านล่างเลย ล่าง layer รูปตัว T นะคะ หรือ layer ข้อความของเรา เสร็จแล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ FX ในแถบเครื่องมือหลักนะ จากนั้นเลื่อนมาที่รูปแบบค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่ายืดเนื้อวัตถุวงเล็บขนาน มาตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับความลึกของ วัตถุได้นะคะ สังเกตเห็นพระอาทิตย์ตรงนี้ไหมสีดำๆเราหมุนได้นะ ดูสังเกตแสงเงาของขวัญนะ ถ้าไม่อยากให้แสงเงามันตกกระทบเยอะก็หมุนไปด้านหลังนะคะ แบบนี้แล้วก็องศาของ เงานะคะ ตรงตัวสีตรงนี้ค่ะ เลือกได้ว่าเราต้องการจะทำสีอะไรนะคะ หรือจะปรับให้มันจางก็ได้นะ หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่เราได้เลยนะ อันนี้ขวัญก็จะใช้อ่ะหรือใครจะใช้สีดำแบบนี้ก็ได้ มันก็ภาพมันก็จะดูมีมิติขึ้นมาอีก เพราะว่าเราเส้นขอบดำแล้วใช่ไหมแล้วก็ให้มันยื่นเป็นสีดำออกมานะคะ มันก็ดูน่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันเนาะ หรือใครจะใช้สีแบบว่าให้มันตัดไปเลยก็คือสีแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยู่ที่เราทำได้เลยนะ ถัดไป ด้านล่างนะคะ ก็เปิดแรงเงาเอาไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ความเรียบเนียนค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นความเรียบเนียนของตัวเส้นเนอะอันนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด เราลองไปปรับเล่นดูนะ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราเลื่อนแสงมาเห็นไหมคะ มันจะเห็นชัดเนอะเราต้องหมุนแสงมาฝั่งนี้นะ แต่อันนี้ขวัญหมุนแสงไปไว้ที่ด้านหลัง เพราะว่าขวัญ ไม่อยากได้แสงเงาเนอะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะ ตัวไฮไลท์ตัวสีแวดล้อมอันนี้ก็ลองกดเล่นดู แต่ขวัญก็จะไม่ได้ปรับอะไรเนอะจะใช้สีขาวนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ติ๊กถูกได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนของการใส่ฐาน ข้อความ ทีนี้ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวกดกากบาทออกมาก่อน ไปเพิ่มอีก1 layer ค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้ใต้ layer ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ ก็คือ layer ที่เป็นเส้นขอบฐานสีแดงของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะใส่เงาให้กับข้อความอันนี้อีก มันจะได้ยิ่งดูมีมิติเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ เราก็ ไปที่ layer เปล่านะคะ เพิ่มเสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ จากนั้นก็มาที่รูปแบบเหมือนเดิม แต่ทีนี้ให้เราเลือกที่แสงเงาค่ะ เราก็จะมีแสงเงาที่เราสามารถปรับรัศมีได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเงาของข้อความขวัญก็จะไม่ใช้ความฟุ้งเยอะนะคะ แล้วก็องศานะคะ เราก็ปรับได้เลยว่าจะให้องศาไปทางไหนเนาะ ส่วนระยะห่างก็ปรับได้เลยค่ะ จะให้ห่างขนาดไหนนะ อันนี้ก็จะเอาแบบประมาณไม่ต้องห่างเยอะนะคะ ทีนี้ตรงสีค่ะทุกคน ถ้า ทุกคนอยู่หน้าตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นก็ให้ขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะ เราจะเจอสีอยู่ตรงนี้ ในส่วนของสีเนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราอยากจะให้สีของเงาเป็นสีอะไรนะคะ หรือจะเป็นสีแดงเหมือนเดิมก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ขวัญจะขอใช้สีดำนะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะปรับเปอร์เซ็นต์ของสี ความทึบความจางของสีได้ ถ้าอยากจะได้เข้มๆทึบๆเลยนะคะ เราก็ปรับเป็นเงาเข้มๆ แต่ถ้าเราต้องการเงาจางๆค่ะ เราก็ทำให้มันจางลงมาแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กดติ๊กถูกได้เลยแล้วกดกากบาทออกมา เราจะได้ข้อความที่มันน่าสนใจขึ้นมานะคะ นอกจากข้อความที่แบบเป็นสีล้วนแล้วนะคะ แบบนี้มันก็จะช่วยให้ชิ้นงานของเรามันดูโดดเด่นขึ้นมาได้เนาะ ทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ทำการรวม layer ได้เลย เพื่อที่ว่าถ้าเราต้องการจะขยับตำแหน่งข้อความนี้เราจะได้ขยับได้ง่ายขึ้นนะคะ วิธีการรวม layer ไปที่ layer ด้านบนสุดก่อนนะคะ ด้านบนสุด layer ด้านบนสุดของขวัญเนี่ยจะเป็น layer ขีดเห็นไหมจะเห็นขีดขาวๆนะ พอปิดตาปุ๊บขีดขาวๆหายไปแล้วนะคะ เปิดตาขีดขาวๆกลับมา แล้วก็เลือกที่ layer ด้านบนสุด แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยค่ะ เหนือถังขยะค่ะ กดที่เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้นะ มันคือการรวมเข้าด้วยกัน ถ้าถามแปลงเป็นภาพ raster กดโอเคไปเลย แล้วก็รวม รวม รวมจนถึงอันสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเงาของเรา แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระแล้วขอเลือกที่ layer นี้นะ แล้วไปที่เปลี่ยนรูปร่างในแถบเครื่องมือบนสุด แล้วก็เคลื่อนย้ายเห็นไหมคะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปในตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการได้ มันก็จะไปทั้งหมดเลยนะคะ รูปที่เรารวม layer แล้วเราจะไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขข้อความได้นะ เพราะว่ามันแปลงเป็นภาพเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการจะแก้ไขข้อความ เราจะต้องทำการพิมพ์ใหม่เท่านั้นนะคะ ถัดไปเดี๋ยวขวัญจะสอนอีกวิธีหนึ่งคือการใส่เส้นขอบที่ด้านนอกนะคะ การแต่งก็จะคล้ายๆกัน ขออนุญาตปิดตาอันนี้นะ แล้วก็เพิ่ม layer เปล่าขึ้นมาก่อน จากนั้นนะคะเราก็ไปที่รูปตัว T ค่ะ อักขระ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป แต่งภาพ อันนี้ขวัญจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ แต่ว่าขวัญจะไปเอาเส้นขอบออก เพราะเมื่อกี้เราทำงานโดยการเปิดเส้นขอบ แต่รอบนี้เราจะยังไม่เปิดเส้นขอบในนี้ เราก็ไปที่รูปแบบ แล้วก็กลับมาปรับลดความหนาของเส้นนะคะ ให้เป็น0 เส้นขอบก็จะหายไปแล้วนะคะ ถัดไปก็ทำการติ๊กถูกได้เลย อันนี้นะคะขวัญก็จะได้มาละ เป็นข้อความที่ไม่มีเส้นขอบ ขวัญจะไปไล่สีในข้อความนี้ก่อน ขวัญก็จะไปเพิ่ม layer เปล่าขึ้นมาค่ะ เอา layer เปล่ามาวางไว้ด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็ให้เราไปเลือกคำว่าการตัดออกค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ layer เปล่า มันจะมีลูกศรเล็กๆ ชี้ลงมาที่ layer ข้อความที่เราเพิ่งทำใหม่เมื่อสักครู่นี้ จากนั้นที่ layer นี้ค่ะ ก็ให้เราไปที่แปรงสี แล้วก็ไปเลือกหัวแปรงได้เลย ขวัญจะใช้ airbrush สี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นเลือกสีส้มเหมือนเดิม แล้วก็ลองระบายลงไป มันก็จะได้ความแบบเห็นไหมเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะคะ ตรงฐานขอแบบส้มเข้มๆนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบนี้ ถ้าใช้แปรงอันเนี้ยมันก็จะแบบฟุ้งๆหน่อยนะคะ มันก็จะดูน่าสนใจ แล้วก็ปรับ ไล่สีตามที่เราต้องการได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่ตรง layer เห็นไหม layer ที่เราตัดออกนะคะ มันก็จะไม่เลอะไปที่อื่น ต่อให้เราระบายแบบไหนก็ตามนะคะ มันก็จะอยู่เฉพาะ layer ที่เราเนี่ยทำการเลือกเอาไว้ตรงนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็ให้เราไปเพิ่ม layer เปล่าขึ้นมาค่ะ ตรง layer เปล่าอันนี้นะคะ ก็ไปที่ตรงแปรงสีเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นปากกา marker แบบแข็ง เลือกสี แล้วเราก็ไปวาด เส้น ขาวข้างในเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปใส่ สีของเส้นขอบทีหลังนะคะ อันนี้ขวัญวาดไปก่อนนะ โอเค พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่สีเส้นขอบกัน แล้วก็เพิ่ม layer เปล่าขึ้นมาค่ะ เอา layer เปล่ามาวางไว้ใต้ layer ข้อความรูปตัว T ของเราแบบนี้ เสร็จแล้วไปที่ฟิลเตอร์ในแถบเครื่องมือค่ะ แล้วก็มาที่รูปแบบ จากนั้นให้เรามาที่คำว่าเส้นขอบนะคะ ด้านหลังเลย เส้นขอบวงเล็บด้านนอก พอกดเข้าไปนะคะ มันจะมีความหนาของเส้นขอบตรงนี้เห็นไหม ขึ้นให้เราดู ตรงลบรอยหยักแนะนำให้ปรับเต็มไปเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยไม่ต้องปรับหนามาก ขวัญจะใช้สัก 8 พิกเซล ในส่วนของสีค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้สีเส้นขอบสีอะไรเนาะ อันนี้ขวัญก็จะใช้สีดำเหมือนเดิม แล้วก็ติ๊กถูก กดกากบาทออกมา แค่นี้นะคะ เราก็จะใช้เส้นขอบได้แบบนี้ แต่ว่าการเติมเส้นขอบตรงนี้ค่ะ บางทีมันอาจจะทำให้เส้นขอบของเรามันดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ ทำงานต่อได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไปเพิ่ม layer เปล่าขึ้นมา เอา layer เปล่าวางไว้ใต้ layer เส้นขอบตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะไปที่ฟิลเตอร์ รูปแบบนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ยืดเนื้อวัตถุ ตรงนี้เราแทบไม่ต้องเซตอะไรใหม่เลย เพราะว่าเราเคยเซตไว้แล้วรอบแรกนะคะ มันจะเป็นค่าเดิมที่เราเคยตั้งไว้ ถ้าเราไม่อยากจะปรับอะไรเราก็ติ๊กถูกได้เลย กดกากบาทออกมา ถัดไปไปเพิ่มแสงเงาค่ะ ก็เพิ่ม layer เปล่านะคะ แล้วก็วางไว้ใต้ layer เส้นสีแดงเมื่อกี้ ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ รูปแบบแล้วเลือกด้านหลังตรงแสงเงา ก็ไม่ต้องปรับอะไรอีกเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลย กดกากบาทนะคะ เราก็จะได้นะคะ ลักษณะเดียวกัน ทีนี้เราขอรวม layer ก่อน เราก็ไปที่ด้านบนสุด แล้วก็รวมลงมาเลยค่ะ รวมทุกอัน จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันที่เราเพิ่งทำใหม่นะ ขวัญเลื่อนไว้ด้านล่าง อันนี้คืออันที่เราทำอันแรกนะคะ จะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ ก็จะไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงการไล่สีนะคะเนี่ย การไล่สีตรงนี้มันจะไล่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของเส้นสีแดงหรือว่าแสงเงาของเราเนี่ยก็จะยังคงเหมือนเดิม ให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 อันนี้ค่ะ เรื่องของเส้นขอบเห็นไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่าอันล่างนะคะ คือเราใส่เส้นขอบในฟิลเตอร์ และอันบนคือเราใส่เส้นขอบที่ตรงข้อความนะคะ มันก็จะมีความแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอะเนอะว่ามันมีความเบลอแล้วก็มีความแบบดูไม่คมเท่ากับการใส่เส้นขอบที่รูปตัวทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกันเนอะก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ปรับเล่นลองดูได้เลยนะคะ